ผมเข้าร่วมด้วยนะครับที่ศูนย์แสดงสินค้าของจังหวัดขอนแก่น
อันนี้จะมีวาระในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของกรรมการบริหารพรรคนะครับในการประชุมครั้งนี้
ผม วาระสำคัญก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนทราบคือการปิดงบดุลประจำปีนะครับแต่ก็มีอยู่ในวาระอื่นๆซึ่ง ท่านหัวหน้าท่านมาเองพรุ่งนี้นะครับท่านคงจะมอบนโยบายตอนเช้าว่าจะให้ทำอะไรบ้าง
อันนี้ก็คือจะมี คือชัวร์แล้วใช่ไหมครับว่าจะมีการเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่
ก็ค่อนข้าง จะชัวร์แล้วว่ามีการเลือกปรับ
แล้ว
โครงสร้าง
ตัวท่านเองนี่คือจะได้เสนอชื่อเป็นเลขาจริงไหมครับ
อันนี้ไม่ทราบแล้วแต่สมาชิก
ท่านรัฐมนตรีถ้ามีสมาชิกของพรรคเสนอชื่อขึ้นมา
ครับ
ก็พร้อมรับตำแหน่งใช่ไหมครับ
มันก็ขึ้นอยู่ว่าเสนอชื่อมาแล้วสมาชิกเขาเลือกหรือเปล่า ก็ถ้าพี่น้องสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐให้ความไว้วางใจก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ในฐานะที่เองก็เป็นแกนนำในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยอยากเห็นทิศทางวันข้างหน้าพลังประชารัฐเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้า คือ ที่ผ่านมานะครับหลายพรรคนะครับโดยเฉพาะยิ่งคอการเมืองจะมองว่าพรรคพลังประชารัฐคือพรรคเฉพาะกิจนะครับอยากจะกราบเรียนว่าตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมา ผมพยายามจะ แสดงให้เห็นว่า พรรคพลังประชารัฐโดยการนำของท่านหัวหน้าคือท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เราไม่ได้เป็นพรรคเฉพาะกิจนะครับเรามีที่จะปรับนะครับแผนในการสู้ศึกการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็วางแผนหลายๆอย่างนะครับดังนั้นการประชุมพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการกำหนดทิศทาง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจอีกต่อไปเราจะเป็นสถาบันการเมืองที่มีความมั่นคงนะครับ
แต่มีการมองว่าการปรับเปลี่ยนโครงสร้างครั้งนี้เป็นข้อความขัดแย้งในพรรค
ไม่ใช่เป็นเรื่องความขัดแย้งนะครับเพราะว่า ท่านหัวหน้าท่านมาสู่เวทีการเมืองเป็นหัวหน้ามาประมาณปีกว่าท่านเห็นอะไรเยอะ ท่านอดีตท่านเป็นผบ.ทบ.อดีตท่าน เป็นดำรงตำแหน่งสำคัญท่านมองออกว่าควรจะทำอะไรกับพรรคพลังประชารัฐเพื่อกำหนดทิศทางในอนาคต
กลุ่มก๊วนในพรรคที่มีหลายกลุ่มหลายก๊วนเนี่ยมันควรจะต้องหายไปไหมหลังปรับโครงสร้าง
ผมว่าหลังจากพรุ่งนี้มันควรจะ น่าจะไม่มีกลุ่มกวนอะไรเราคือพลังประชารัฐคือครอบครัวพลังประชารัฐนะครับ
หากสมาชิกพรรคเสนอชื่อท่านเป็นเลขาตรงนี้จะต้องมีการไปเคลียร์ใจกับท่านอนุชาภายหลังจากนี้ไหมครับ
ส่วนตัวแล้วผมกับพี่แฮงค์นี่นะครับมีความสนิทสนมกันอยู่แล้วนะครับผมไม่เคยมีปัญหากับพี่แฮงค์ผมไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ แต่ก็สื่อออกมาเหมือนกับเรามีปัญหากันจริงๆแล้วในข้อเท็จจริงไม่เคยมีเราพี่น้องกัน
ขอบคุณ
การที่ขอนแก่นประชุมพรุ่งนี้ครับมีหลายพรรคมองว่าเป็นการนับหนึ่งที่พรรคพลังประชารัฐจะได้สสในพื้นที่อีสานของพรรคมากขึ้น พรรคเริ่มมองตรงนี้ครับท่าน
คือทุกพรรคก็มองเหมือนกันหมดครับก็ต้องอยู่ที่ยุทธศาสตร์ของแต่ละพรรค
คุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ